สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย พาหัวใจเศร้าสร้อย เหมือนรอยเข็มจักรเสียบแทง เย็บผ้าไปแล้ว เจ้านายสั่งรื้อบางแห่ง ดึงด้ายออกมีรอยแหว่ง รอยเข็มแทงเข็มซ้ำย่ำยี หนุ่มเอ๋ยและพ่อหนุ่มช่างซ่อม รักจอมปลอมรักจริงไม่มี รู้จักกันมาเกือบปี ใจที่มียกให้หมดเลย ทูนหัวเอ๋ยบ่สมความแพง ฟ้าแกล้งเข้าใส่ได้ฮู้จักมักคุณละกาบเจ้าก่อนไผจาก นั่นได้ละเที่ยวแวะมาหาคำ สัญญาว่าฮักแพงสองกำ คนใจดำแนวปากเป็นเอลิน ปากบ่มีศีลละคำเว้าไอ้ก้อมละอายเป็นสร้างซ่อมโตซ้ำกำมอง จากสองกลายเป็นสามยื่นมา เพื่อนเย็บผ้าสาวด้วยกันโรงงานเดียว บางทีแฟนเรานั้นมาเที่ยว แฟนเรามาเกี่ยว จีบเพื่อนของเรา ก็ไม่นานผ่านมาอีก 3 เดือน ใจเราเคลื่อนจากรักกลายเป็นเศร้า เพื่อนของเราก็แต่งกับแฟนของเรา ความทุกข์ความเศร้า มีเรากล้ำกลืนฝืนทน ดีทั้งต้นและทั้งปลายได้หำคำ